ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของอีซูซุคิงยนต์นะครับ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกัน ก็จะตรงกับวันพฤหัสที่ 3 ธันวาคม พศ 2563 แล้ว แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับ วันที่ 5 กับวันที่ 6ไหมไอ้วันนี้วันที่ 3 4 แล้วก็วันที่ 5 วันเสาร์วันที่ 6 วันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะครับพี่ต่ายจะไปสนามช้างพาลูกค้าไปดูการแข่ง Isuzu One Make Race เรียกถูกไหม ถูกเนาะแข่งรถ Isuzu ก็ เดี๋ยวบรรยากาศภายในสนามตั้งแต่ตอนอยู่โชว์รูมเลยที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูถ่ายทั้งวันอะ <laughs> วันนี้มี FC หนึ่งท่านขอมาพี่ต่ายขอเปลี่ยนสไตล์ไปไอตัวรถใหญ่หน่อยได้ไหมสนใจตัว 130 ก็ไม่รู้หา 130 ที่ไหนไม่ให้ดูไปเจอเอาของโรงน้ำแข็งธนวันก่อนแล้วกัน 130 เหมือนกัน แต่ว่ามีตู้มาด้วยไปดูกันเชิญครับ ก็จะเป็นคันนี้แหละครับที่พี่ต่ายหาได้ก็หาได้แค่นี้ก็เอาไปก่อน ส่วน FC นะครับที่อยากดูพวก ก็เรียกว่ายังไงรถบรรทุกอย่างเงี้ย6 ล้อ 10 ล้อตัวถังต่างๆก็เดี๋ยวพี่ต่ายพยายามหาถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้เขาปรับกล้องนิดนึง แป๊บหนึ่งนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มีปัญหาอะไรกล้องเนี่ยซื้อ ได้แล้วเมื่อกี้ไปกดไอ้นั่นอีก ก็ มี FC ถามมาพี่ต่ายทำไมกล้องของพี่ต่ายมันขาวจังเอาจริงๆเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นั่นแหละแต่ว่าเอาจริงๆพี่ต่ายว่ามันถ่ายไม่สวยเท่าตัว7พัดเดิมนะแต่ว่าอันนั้นหน่วยความจำเขามันก็โอ้ยเนาะ ก็ดีไม่ดีอาจจะเอา7พัดมาถ่ายเหมือนเดิมนะครับก็มาดูก่อนละกันคันนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว NMR ขนาด 130 แรงม้า เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 3,000 ซีซีนะครับโดยหัวเก๋งเชสซีนะครับราคาหัวเก๋งเชสซีนะครับจะอยู่ที่ 984,000 บาท ย้ำ 984,000 บาทเอาไปนะหัวเก๋งเชสซีแต่ยังไม่มีตัวถังนะที่อยู่ข้างนอกอ่ะคันนี้จะเป็นของพี่วุฒินันท์นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่ายังไงจะเป็นของโรงน้ำแข็งธนวันซึ่งจะเป็นลูกค้าผูกพันนะอันนี้ซื้อทั้งรถเล็กรถใหญ่เลยนะครับโรงน้ำแข็งธนวันแล้วก็เวลามีจัดงานเลี้ยงลูกค้าโซนทางนู้นพี่ต่ายก็จะใช้ของน้ำแข็งธนวันนั่นเองนี่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันคันนี้ดูโดยรวมนี่มีหมวกมาให้ด้วยหมวกตัวนี้พี่ต่ายไม่แน่ใจนะครับว่าอู่มาให้หรือว่าพี่นัน แถม ก็ลักษณะสไตล์ของรถใหญ่นะครับด้านบนเนี่ย ก็คาดว่าขนส่งไม่คาดว่าแหละขนส่งก็บังคับนะครับก็ต้องมีไฟหลังคาเพื่อบอกความสูงของตัวรถคนอื่นก็จะได้เห็นนั่นเองเฮ้ยว่าเฮ้ยแกน่ะสูงเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะเนี่ย แต่บางทีตอนคืนบางคันเนี่ยจ้ามากนะไอเราเห็นแล้วคิดว่าไฟเขียวจะพุ่งใส่อย่างเดียว จะได้ไปใกล้10ล้อจอดติดไฟแดงโอ้ไอเราคิดโอ้สบายแล้วแยกนี้ไฟเขียวไฟเขียวแหม พอไปยังไงท้าย10ล้อดี <laughs> ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับเจ้าตัว NMR คันนี้การออกแบบด้านหน้าของเขาเนี่ยสไตล์นะครับสไตล์ของเขาเนี่ยก็หน้าตัดเลยสไตล์รถบรรทุกกันแหละเพราะว่าการที่ออกแบบหน้าตัดอย่างนี้นะครับก็ จะทำให้คนขับเขามองซ้ายมองขวามองได้ดีไม่มีอะไรมากันข้างหน้านั่นเองก็กุญแจนะครับก็หาไม่เจอเดี๋ยว <laughs> พี่ต่ายจะมาถ่ายภายในให้ดูคลิปหลังนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีหมวกพร้อมกับ ชื่อของบริษัทธนวันนั่นเอง กระจกมองข้างนะครับของเจ้าตัว NMR เนี่ยก็จะกางออกมาจากตัวรถนิดนึงจะกางออกมาจากตัวรถนิดนึงนะครับเพื่อให้คนขับมองด้านซ้ายมองด้านขวาได้ชัดเจนนั่นเองมีสัญลักษณ์ของเจ้าตัว ELF ตัว L ไหมนั่นแหละ <laughs> แล้วก็มีสัญลักษณ์ของเจ้าตัว NMR 130 แรงม้าอันนี้ใบอันนี้ก็จะอนุญาต เนี่ยเจ้าตัวนี้ก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยอนุญาตใบตัวนี้คือรถที่ยังไม่ได้ทะเบียนเขาก็ต้องมีนะครับอนุญาตให้ใช้เคลื่อนย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนั่นเองจะได้ไม่โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับนะครับว่าเราขออนุญาตแล้วอันนี้รถใหม่ก็จะมีตัวนี้จะเป็นเลขเครื่อง อันนี้ เลขเครื่องแล้วก็ตัวนี้นะครับรถใหญ่เนี่ยเขาจะมีการรับประกัน5ปีเลยนะ เนี่ยก็จะมีเบอร์ฮอตไลน์ติดให้ด้วยนะครับถ้ามีอะไรก็โทรได้ตลอด24ชั่วโมง แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับรถอีซูซุ มั่นใจในคุณภาพตัวที่ปัดน้ำฝนของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ใบตัวนี้พี่ต่ายไม่แน่ใจว่าใช้กับรถเล็กได้ไหมน่าจะได้ขนาดใกล้เคียงกันนั่นแหละ แล้วก็ที่ฉีดเนี่ยค่อนข้างจะยื่นออกมา เนี่ยตรงนี้ครับ มีโลโก้อีซูซุให้นี่แล้วก็ไฟของเจ้าตัว NMR คันนี้นะครับก็จะเป็นไฟแบบ multi-reflector หรือว่าเป็นไฟตาเพชรนั่นเองนี่ ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวคือข้อดีของการเอาไฟเขาเรียกว่าไฟ หน้าไฟส่องสว่างคืออยู่ขนาดเท่านี้คือเวลาที่รถเล็กเข้าสวนไปมาเนี่ยไฟของรถใหญ่จะไม่ไปส่องตารถเล็กพูดง่ายๆอันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะเดี๋ยวนี้รถใหญ่มีไฟตัดหมอกด้วยโอ้ยกันชนตัวนี้เป็นเหล็กครับนี่เป็นเหล็ก ไม่ใช่พลาสติกนะเป็นเหล็ก แต่ของรถปิกอัพจะเป็นไฟเบอร์ ตื่นตาตื่นใจไม่เคยมาถ่ายสักที อันนี้เขาจะมีขอเกี่ยวมาให้ด้วย ทีนี้เราไปดู ด้านข้างกันว่าเขามีอะไรด้านข้างนะครับของเจ้าตัว NMR คันนี้ก็จะมี เขาเรียกว่า สติกเกอร์สะท้อนแสงให้เนี่ยคือเราสังเกตดูเลยนะครับว่า เขาจะมีสติกเกอร์สะท้อนแสงเนี่ยเป็นเพราะว่าเวลากลับรถกลับอะไรอย่างเงี้ย ยูเทิร์น รถที่ขับสวนมาจะได้เฮ้ยอันนี้รถ6ล้อนะอะไรรถ10ล้อนะอะไรเงี้ยเพราะเขาจะมีสติกเกอร์สะท้อนแสงนั่นเองบางทีไม่มีไฟอย่างเงี้ยไฟส่องปุ๊บก็จะเห็นนั่นเอง แล้วก็ด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์ NMR มาให้นะครับอันนี้เครื่องตัวนี้ก็ต้องบอกว่าผ่านมาตรฐานยูโร3นะครับโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ตัวนี้ตรงบันไดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเหล็กแล้วก็มีตัวสะท้อนแสงมาให้ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ด้านข้างก็มีเหมือนกัน ทำให้เราเห็นได้ชัดเจนส่วนเบอร์ยางเนี่ยจะเป็นยางบิสโตนนะครับเขาจะใช้กระทะเหล็กนะครับตัวนี้5รู เดี๋ยวพี่ต่ายดูเบอร์ยาง อันนี้เขาเรียกว่ายาง700ไหมครับเนี่ยอันนี้ถ้าผิดขออภัยนะครับกระทะเหล็กขนาด16นิ้วแล้วก็ยางเขาเรียกว่ายาง700หรือเปล่าส่วนนะครับเซลล์รถใหญ่หรือว่าพี่ๆที่เล่นรถใหญ่ก็แนะนำได้แนะนำได้ อันนี้ถ่ายตามที่เขาให้ถ่ายไม่ได้มีความรู้อะไร <laughs> ครับแล้วทีนี้ ลักษณะการต่อตัวถังเจ้า NMR คันนี้เป็นแบบไหนลักษณะการต่อตัวถังของเขานะครับก็ต้องบอกว่าคันนี้เขาเอาไปวิ่งน้ำแข็งเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าตู้เปียก แต่เขาไม่เปียกนะเขาชื่อคือตู้เปียกแต่ไม่มีเครื่องทำความเย็นนะครับแต่เขาจะเก็บความเย็นได้นั่นเองเพราะว่าภายในตัวถังคือชั้นระหว่างชั้นของตัวถังข้างนอกข้างในเขาจะมีโฟมอัดกลางอีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้ต่อที่อู่ไหนเดี๋ยวพี่ต่ายจะดูให้แต่เห็นพี่นันบอกว่า เขาเรียกว่ายังไง คันนี้นะครับเป็น อู่ที่ดีที่สุดที่พี่นันเคยส่งต่อเลยเอ้ยอันนั้นก็แสดงว่าคันที่19นะครับคันนี้จะเป็นคันที่19แล้วนะเขาจะมีเลข19แล้วก็รถใหญ่นะครับเวลาเขาต่อตัวถังเนี่ยเขาจะมีตัวกาดด้านข้างด้วยอันนี้ก็คือกันในส่วนของ จุดสำคัญนะครับก็จะเป็นถังน้ำมันนั่นเอง การรถเล็กสไลด์เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีมาให้แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยเราสังเกตดูจะมีตลอดตัวถังเลย เนี่ย ยางเบอร์หลังอ่ะ6ล้อหลังเนี่ยอ่ะ ก็จะเป็นยางตัวไหนเดี๋ยวพี่ต่ายดูให้ก็ขนาดเท่ากันนะครับ อันนี้ไหมที่เขาจะเรียกเพลาลอย นี่แหละ โอ้แล้วตัวนี้เป็นเลสด้วยเป็นสเตนเลสด้วย เนี่ย ไม่ขึ้นสนิมนี่อูต่อที่อูไหน อูกันตพัฒน์นะครับเบอร์โทรก็เป็นเบอร์โทรตัวนี้เลย แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อพี่ต่ายเดี๋ยวพี่ต่ายให้เบอร์พี่เปิ้ลของพี่นันแกขายได้เยอะแล้วไม่ต้องให้แก <laughs> <laughs> พี่เปิ้ลเพิ่งมาเดี๋ยวช่วยพี่เปิ้ลขายดีกว่า ไม่ได้ลำเอียงไม่ได้ลำเอียงแต่ของพี่นันลูกค้าก็เยอะจริงๆนี่มาดูด้านท้ายอันนี้เขาเปิดท้ายได้นะ เนี่ยเปิดหลังเนี่ย2บานแล้วก็ด้านซ้ายมือตัวถังด้านซ้ายมือฝั่งเนี้ยครับนี่เนี่ยก็จะอีก2บานเนี่ยพี่ต่ายพาดูอันนี้จะสะท้อนแสงนิดนึงแล้วก็ด้านท้ายเขาจะเป็นแบบนี้เลยมีการติดสติกเกอร์นะครับรอบคันเลยแล้วก็จะมีไฟเนี่ยไฟที่พี่ต่ายบอกที่บอกความสูงของเจ้าหลังคารถเขาเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่สีเขียวนะครับคันนี้ก็จะเป็น สีแดงเป็นหลอดไฟ LED นี่โรงน้ำแข็งธนวันใสสะอาดที่คุณวางใจ เนี่ยรถใหญ่เขาก็จะมีแบบนี้ตลอดเลย อุ้ยเป็นสแตนเลสนะเนี่ย อุ้ยน่าจะแพงหมดหลายตังค์แล้วมีคอเกี่ยวตรงนี้ด้วย แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับก็จะมีตัวกาดกันกระแทกมาให้แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าตัวสะท้อนแสงนะครับมีมาให้ เดี๋ยววันหลังพี่ต่ายพาดู อันนี้สติกเกอร์ถ้าเราไม่ติดนี่จดทะเบียนไม่ได้นะ เดี๋ยววันหลังพี่ต่ายเขาเรียกว่ายังไง พาดูรถ10 ล้อดีกว่า อันนี้ด้านข้างนะครับประตูเขาก็เปิดได้ สรุปก็จะมีประตู3บานแหละก็คือ มีท้าย2บานที่เปิดได้นะครับแล้วก็ ข้าง1บานอันนี้เอาไว้ลงน้ำแข็งนะครับตรงนี้ประตูบานเนี้ย เอาไว้ลงน้ำแข็งก็ได้ข้างหลังก็ลงน้ำแข็งแล้วเพราะเป็นรถน้ำแข็ง <laughs> ก็บอกไอ้หัวล้านมันเป็นรถน้ำแข็งแกไม่มาลงน้ำแข็งแกลงอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวพี่ต่ายขอเคาะดู เนี่ยข้างในเขาก็จะมีโฟมอีกนะ เคาะเล่นสนุกเลย <laughs> อ่ะ โอเคก็นี่แหละครับ คันที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูวันนี้เป็นรถน้ำแข็ง เจ้าตัว NMR 130 ก็คันนี้นะครับข้อดีของเจ้าตัว NMR คือเขาขนาดไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากเหมือนประมาณว่าเฮ้ยถ้าแกจะ เอารถปิกอัพนะแกเนี่ยเอาเนี่ย รถปิกอัพอย่างพวกแกเนี่ยเขาจะเกทับกันนะอยู่ใกล้กันเนี่ยเอาฉันดีกว่า เพราะว่าฉันเนี่ย1คันจะเท่ากับปิกอัพ2คันเจ้านายจะได้ไม่ต้องวิ่งหลายเที่ยวเอาผมไปดีกว่าอะไรเงี้ย ปิกอัพก็บอกแกเข้าซอยได้เหมือนฉันไหมล่ะ <laughs> เข้าได้นะเข้าได้นะคันนี้นะ นี่ขนาดเขาไม่ใหญ่มากเกินไปราคา 984,000 บาทนะครับคันนี้ ไฟหน้า multi-reflector มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับแล้วก็การกระจกด้านหน้าก็กว้างมองง่าย อ่ะโอเคก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรมันไม่ใช่แนวก็เดี๋ยวพยายามถ่ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีเองแหละอ่ะโอเคก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามพี่ต่ายแล้วก็ขอแสดงความห่วงใยไปถึงนะครับพี่น้องที่อยู่จังหวัดภาคใต้นะครับก็นครศรีธรรมราชมาที่พี่ต่ายดูข่าวมาเช้าเนี่ยอุ้ยน้ำท่วมเยอะมาก ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับเป็นกำลังใจให้คลิปนี้พี่ต่ายก็จะไปทำความสะอาดรถแล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ